ค่ะรวมรถมือสอง JK ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะแอดมินมานำเสนอให้ท่านรับชมกับ Honda City นะคะ ประตูปีกนกด้วยค่ะทุกท่านคันนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ Honda City 1.5 SV MNC Auto ปี 12 นะคะ ราคา 120,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยสติกเกอร์เดิมโรงงานครบทุกจุด เพจเดิมไม่มีแกะค่ะ หน้าหลังดูแล้วรวมๆเดิมนะคะ เพจเดิมด้วยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำค่ะทุกท่านสีสันรอบคันสวยค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ เบื้องต้นก็มี 2 จุดด้วยกันค่ะ กันชนหน้าและกันชนหลังนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี ภายในสวยสะอาด อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานได้ครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าครบทั้งคันนะคะ ใช้งานได้ปกติกันไปเลย ภาษีพรบเดือนมกราปี 67 ค่ะ ผู้ขายรับประกันการโอนให้นะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังชัดเจน รถมีงานเก็บเล็กน้อยนะคะ ริ้วรอยสี2ชุดตามรูปเบื้องต้น กันชนหน้าและกันชนหลังค่ะทุกท่าน 120,000 บาทหล่อๆแบบนี้นะคะ สนใจต้องจัดค่ะ เข้าไปดูรถกันก่อนได้นะคะ มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้เรียบร้อย โทรคุยเพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อสอบถามเพิ่มเติม ถูกใจแล้วนัดหมายไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจนะคะ ได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารกันด้วยค่ะ แอดมินก็เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ